สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ภาษาพาที บทที่ สิบเอ็ด ส่งข่าวเล่าเรื่อง ครูผู้สอน ครูวีรยุทธ อัครผลครับ บทที่ สิบเอ็ด ส่งข่าวเล่าเรื่อง บทนี้ชี้ให้เห็นมารยาทเด่นการรับประทาน ภูมิหลังจากทางบ้านส่งสัญญาณความเป็นมา เรียนรู้สรรพนามที่ใช้ยามสนทนา จดหมายหรือใบลาเขียนส่งมาให้คุณครู จดหมายเขียนจากเลขที่ สี่สิบห้าทับสาม ซอยผูกไมตรี ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สวัสดีนัดเพื่อนรัก คิดถึง คิดถึงนัดและเพื่อนๆทุกคนมาก ผมเข้ากรุงเทพมาเกือบเดือนแล้ว เพิ่งจะมีเวลาว่างเขียนจดหมายส่งข่าวถึงเพื่อนๆ พอจะเริ่มลงมือเขียน กระดาษก็ไม่มี ต้องใช้เวลาหาอีก คนที่นี่ไม่นิยมเขียนจดหมาย เขาใช้แต่โทรศัพท์ ที่นิยมมากก็คือโทรศัพท์มือถือ นัดเชื่อไหม แต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆอยู่สองเรื่อง คือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกิน เรื่องเที่ยว ผมค่อยกลับไปเล่า เพราะอยากให้ดูรูปด้วย แต่ผมอยากเล่าเรื่องกินมากกว่า ผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นพิธีรีตอง แต่พอมาอยู่ที่นี่อะไรก็ต้องระวังไปหมด คุณย่าบอกว่าการดูคนว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีหรือไม่ ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทาน เขาตัดสินได้เลยว่าเรามาจากครอบครัวแบบไหน เฮ้อ ฟังแล้วผมกินอะไรไม่อร่อยเลย มื้อแรกที่บ้านคุณย่า จานอาหารทุกจาน แม้แต่ถ้วยน้ำพริก น้ำปลา จะมีช้อนสำหรับตักเฉพาะอาหารชนิดนั้นๆ วางไว้ในจานหรือถ้วยไม่ใช้ปะปนกัน ไม่ใช้ช้อนที่กินข้าวของตนเองไปตักกับข้าว ต้องใช้ช้อนกลางเท่านั้น ผมเองบางทีก็เผลอไปบ้าง แต่คุณย่าไม่ดุนะ เพียงแต่บอกว่าถ้าทุกคนใช้ช้อนที่ตนเองตักข้าว เข้าปาก แล้วไปตักกับข้าว ตักน้ำแกง คนอื่นที่กินร่วมด้วยก็อาจได้รับเชื้อโรค แต่ถ้าเราป้องกันโดยใช้ช้อนกลาง คนที่กินด้วยกันก็กินอย่างสบายใจ ไม่รู้สึกรังเกียจ คำพูดของคุณย่าทำให้ผมคิดถึงตอนที่เรากินข้าวด้วยกันที่โรงเรียน เราไม่มีช้อนกลาง แต่จะใช้ช้อนของตัวเอง ตักกับข้าวของคนนั้นคนนี้ บางทีกินด้วยช้อนของเพื่อน บางคนจะเลียช้อนของตนเองให้เกลี้ยง ก่อนที่จะตักกับข้าวจานอื่นๆ มิน่าละ พอใครคนใดคนหนึ่งไม่สบาย คนอื่นๆ ก็ติดต่อกัน นัดเห็นด้วยกับผมไหม มีอยู่วันหนึ่ง คุณอาพาไปเที่ยวทะเล พักที่โรงแรมสองคืน มื้อเช้าที่โรงแรมมีทั้งอาหารฝรั่งและอาหารไทย ผมเลือกอาหารฝรั่ง นานๆจะได้มีโอกาสกินสักครั้ง ผมชอบขนมปังทาแยมอยู่แล้ว ผมจัดแจงทาเนยบนขนมปังและทาทับด้วยแยมสีแดง แล้วผมก็หย่อนลงไปในเครื่องปิ้งขนมปังทันที สักพักเดียวควันขึ้นโขมง เจ้าหน้าที่รีบวิ่งมาดู แล้วดึงปลั๊กออกทันที คุณอาวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา ผมทำขายหน้าอีกแล้ว คุณอาบอกว่าปกติเขาต้องปิ้งขนมปังให้กรอบ เอาออกจากเครื่องปิ้งก่อน แล้วจึงทาเนยและแยมทีหลัง แต่พอทำอย่างผม เครื่องปิ้งจึงมีควันขึ้นโขมง สกปรกไปหมด เคราะห์ดี เขาเห็นผมเป็นเด็กที่เชยสุดๆ เขาเลยให้อภัย มิฉะนั้นคงต้องจ่ายเงินค่าเสียหายแน่ ยัง ยังไม่หมดความเชยของผม มื้อเย็นคุณอาพาไปกินอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ ตักอาหารได้ตามใจชอบ กินเท่าไหร่ไม่ว่า เขาคิดราคาอาหารเป็นรายหัวอยู่แล้ว ผมตาลายเลย มันน่ากินไปหมดทุกอย่าง อยากได้กะละมังไปตักอาหารให้จุใจ ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา โอ้โห น้ำลายหก คุณอาคงจะอ่านใจผมออก รีบกระตุกแขนผมแล้วกระซิบบอกว่า ตักเท่าที่พอกินนะ ไม่พอค่อยไปเติม ถ้าตักมาเยอะกินไม่หมดอายเขา กะละมังหายวับไปเลย มีแต่จานใบเล็กๆอยู่ตรงหน้า ผมเดินตักอาหารนับสิบรอบ จริงอย่างที่คุณอาว่า การตักน้อยๆ ก็เหมือนกับการชิม ถ้าอร่อยก็ไปเติม ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก รับรองได้ว่าพวกเพื่อนๆ คงไม่เคยไปงานเลี้ยงแบบค็อกเทล ซึ่งเขาเรียกกันเล่นๆว่าหางไก่เป็นแน่ ผมเองก็เพิ่งไปครั้งแรก คุณลุงคุณป้าพาไปงานแต่งลูกของเพื่อนคุณลุง นัดเชื่อไหม งานนี้ต้องยืนกินอย่างเดียว มีเก้าอี้บ้างแต่ไม่มาก จัดไว้เฉพาะแขกพิเศษและผู้สูงอายุเท่านั้น อาหารก็ทำเป็นชิ้นๆ สำหรับจิ้มใส่จาน แล้วมายืนกินไปคุยไปเป็นกลุ่ม ไม่ควรยืนกินที่โต๊ะวางอาหาร เพราะจะได้มีที่ว่างให้คนอื่นเวียนเข้ามาหยิบอาหารบ้าง คุณป้าบอกว่าการยืนกินแบบนี้เป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง ผู้ที่มาในงานจะต้องแต่งตัว สวยงาม เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพ การที่เขาไม่จัดที่นั่งสำหรับทุกคน ก็เพื่อให้แขกได้มีโอกาสเดินไปพูดคุยกับคนอื่นๆ ผมไม่รู้จักใครเลย ได้แต่เดินตามคุณป้าจนขาแข็งไปหมด วันต่อมาคุณยายและคุณน้าพาผมไปงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนที่บ้านเพื่อนคุณยาย เขาเสิร์ฟอาหารทีละจาน ขณะกำลังรออาหาร ผมเลยทำหน้าที่บริกรช่วยบริการน้ำให้ผู้ร่วมโต๊ะทั้งสิบคน ของแค่นี้เด็กๆก็ทำได้ ไม่ต้องให้ใครบอก ผมเรียนรู้ประโยชน์ของการใช้ช้อนกลางแล้ว เมื่อเขาเสิร์ฟอาหารที่ไม่มีช้อนกลาง ผมก็ขอบริกรให้นำช้อนกลางมาให้ เมื่อคุณน้าของผมใช้ตะเกียบคีบอาหารให้คนอื่นๆ คุณน้าบอกผมว่าการใช้โคนตะเกียบก็เหมือนการใช้ช้อนกลาง เพราะเป็นด้านที่ยังไม่ผ่านเข้าปาก ผมเลยทำตาม จะคีบแห้กึ้นให้คุณป้าคนหนึ่ง เฮ้อ ผมพลาดอีกจนได้ มันตกก่อนจะถึงจาน กระเด็นลงไปในถ้วยน้ำจิ้ม ถึงแม้แห้กึ้นจะตก แต่ผมกลับได้ขึ้นแท่น เพราะผู้ใหญ่ที่ร่วมโต๊ะพากันชมเสียจนผมอาย คุณยายกับคุณน้าหน้าบานเลย เพราะมีหลานที่น่ารักอย่างผม เบื่อหรือยัง ผมเขียนมาเสียยาวเลย อย่าลืมให้พวกเราอ่านจดหมายฉบับนี้ บอกเพื่อนๆด้วยว่าผมคิดถึงทุกคน แล้วพบกันเดือนหน้านะ รักและคิดถึง พบ เป็นไงบ้างครับนักเรียน สำหรับส่งข่าวเล่าเรื่อง พบเขียนหนังสือ จดหมายไปหานัด และเป็นไงบ้างครับ การร่วมโต๊ะกับผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม พบทำตัวน่ารักไหมครับ และนักเรียนถ้าเป็นพบจะทำตัวอย่างไรครับ ต่อไปอธิบายเพิ่มเติมความรู้ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนาม อ่านและสังเกตคำสรรพนามกันครับ ฉันเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง มันฉลาดแสนรู้มาก เชื่อว่าเจ้า ชื่อว่าเจ้าด่าง สังเกตนะครับ คำสรรพนามคือ คำว่าฉัน คำว่ามัน ผมคิดถึงคุณมาก และคิดถึงตอนที่เรากินข้าวด้วยกัน คำสรรพนามคือ ผม คุณ เรา เขานิยมใช้โทรศัพท์มือถือกัน เด็กๆอย่างเราไม่จำเป็นต้องใช้ คำสรรพนามคือ เขา เรา ท่านกลัวหลานรักอย่างผมจะไม่สนุก คำสรรพนามคือ ท่าน ผม ถ้าอาหารอร่อย ผมก็จะไปเติม ถ้าไม่อร่อย ผมก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก คำสรรพนามคือ ผม ผม มัน คำว่า ฉัน ผม เรา เป็นคำที่ใช้แทนผู้พูด คำว่าคุณ เป็นคำที่ใช้แทนผู้ฟัง คำว่าท่าน เขา เป็นคำที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง คำว่ามัน เป็นคำที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึง นอกจากนี้ยังมีคำอื่นๆอีก เช่น หนู ดิฉัน กระผม ข้าพเจ้า อาตมา และคำอื่นๆอีกมากมาย เป็นคำที่ใช้แทนผู้พูด คำว่าท่าน เธอ โยม และคำอื่นๆอีกมากมาย เป็นคำที่ใช้แทนผู้ฟัง และพระองค์เป็นคำที่ใช้แทนเจ้านายที่กล่าวถึง คำที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึง ซึ่งเป็นคน สัตว์ สิ่งของ เรียกว่าคำสรรพนามนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับบทที่ สิบเอ็ด ส่งข่าวเล่าเรื่อง และเนื้อหาของคำสรรพนาม นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวน และหมั่นอ่านฝึกสังเกตบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ